ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป.1 ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกคืออะไรคะนักเรียน โจทย์ปัญหาการบวกคือโจทย์ปัญหาที่เป็นข้อความและตัวเลข ซึ่งจะต้องใช้การวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของข้อมูลที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหาให้เข้าใจก่อน แล้วจึงคิดวิธีแก้ด้วยการบวก พร้อมทั้งคำนวณหาคำตอบนั่นเองค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ได้แก่ ส่วนที่1เราจะเรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ หรือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ส้ม 8 ผล แตงโม 5 ผล และส่วนที่2มีชื่อเรียกว่าสิ่งที่โจทย์ถาม เช่น รวมมีผลไม้กี่ผล ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ ถ้าอยากเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เราไปต่อกันเลยค่ะ จากตัวอย่างนะคะ ส้ม 8 ผล แตงโม 5 ผล หากครูนะคะจะนำส้ม 8 ผลและแตงโม 5 ผล มาสร้างเป็นโจทย์ปัญหา คุณครูจะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ว่า ส้ม 8 ผล แตงโม 5 ผล รวมมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล นักเรียนเห็นเส้นใต้สีเหลืองไหมคะ เส้นใต้สีเหลืองคือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาค่ะ โจทย์กำหนดมาว่ามีส้ม 8 ผลและแตงโม 5 ผลนั่นเองค่ะ และเส้นสีชมพูที่คุณครูขีดเส้นใต้นั้นนะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่ารวมมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผลนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆยังงงอยู่ เราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ปู 13 ตัว ปลา 4 ตัว หากคุณครูนำมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวก คุณครูจะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ว่า แม่ซื้อปู 13 ตัว ซื้อปลา 4 ตัว รวมแม่ซื้อปูและปลากี่ตัว ขีดเส้นใต้สีเหลืองแม่ซื้อปู 13 ตัว ซื้อปลา 4 ตัว เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดหรือสิ่งที่โจทย์บอกเรามานะคะ และโจทย์นะคะ ถามเราว่ารวมแม่ซื้อปูและปลากี่ตัวนั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่เข้าใจ เราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เผื่อนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดินสอ 10 แท่ง ดินสอ 7 แท่ง คุณครูสร้างโจทย์ปัญหาว่า ฉันมีดินสอ 10 แท่ง แม่ซื้อให้อีก 7 แท่ง รวมฉันมีดินสอกี่แท่ง โจทย์กำหนดอะไรให้เรามาบ้างคะ โจทย์กำหนดว่าฉันมีดินสอ 10 แท่ง แม่ซื้อให้อีก 7 แท่งนั่นเองค่ะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์ถามเราว่า รวมฉันมีดินสอกี่แท่ง ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามคือสิ่งที่นักเรียนจะต้องหาคำตอบให้แก่โจทย์ปัญหาการบวกในข้อนี้นั่นเองค่ะ เรามาช่วยกันฝึกทำโจทย์ปัญหาการบวกกันนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ แม่มีไข่ไก่ในตู้เย็น 12 ฟอง ซื้อมาเพิ่ม 6 ฟอง แม่มีไข่ไก่กี่ฟอง เอาละค่ะ เราจะไปพิจารณาโจทย์ข้อนี้นะคะ แม่มีไข่ไก่ในตู้เย็น 12 ฟอง ซื้อมาเพิ่ม 6 ฟอง แม่มีไข่ไก่กี่ฟอง แม่มีไข่ไก่กี่ฟอง คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แม่มีไข่ไก่ในตู้เย็น 12 ฟอง คือสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกนะคะ 12 ฟองนะคะ ซื้อมาเพิ่ม 6 ฟอง คำว่าเพิ่มทำให้เรารู้ว่าโจทย์ในข้อนี้จะต้องบวกเพิ่มนั่นเองค่ะ บวกเพิ่ม 6 ฟองนะคะ ดังนั้นในข้อนี้นะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 12 บวก 6 เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะเป็นการพิจารณาโจทย์ปัญหาการบวก เพื่อนำโจทย์ปัญหามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ครูมีหนังสือ 12 เล่ม เจอหนังสือเพิ่มอีก 2 เล่ม ครูมีหนังสือกี่เล่ม เราไปลองพิจารณาโจทย์กันค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้คือครูมีหนังสือกี่เล่ม และโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างคะ โจทย์บอกเรามาว่าครูมีหนังสือ 12 เล่ม และโจทย์บอกเจอหนังสือเพิ่มอีก 2 เล่ม เพิ่มก็คือการบวกเพิ่มนั่นเองค่ะ ดังนั้นในข้อนี้นะคะจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 12 บวก 2 เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ เราไปฝึกทำกันต่อค่ะ พี่มีนม 12 กล่อง ครูแจกเพิ่มอีก 5 กล่อง พี่มีนมทั้งหมดกี่กล่อง พิจารณาโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกกับเรามีอยู่2อย่างนะคะ และสิ่งที่โจทย์ถามคือ พี่มีนมทั้งหมดกี่กล่อง โจทย์บอกอะไรบ้าง บอกว่าพี่มีนม 14 กล่อง และครูแจกเพิ่มอีก 5 กล่อง ดังนั้นในข้อนี้นะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 14 บวก 5 เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจโจทย์มากขึ้นไหมคะ วิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ การพิจารณาโจทย์นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านหนังสือให้คล่องนะคะ เอาละค่ะนักเรียน และลำดับต่อไปนี้นะคะ เราจะมาช่วยกันแก้ไขโจทย์ปัญหาการบวก จากความรู้ที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูนะคะว่าโจทย์บอกอะไรกับเราบ้าง อ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ พ่อให้เงิน 13 บาท แม่ให้เพิ่ม 5 บาท น้องมีเงินทั้งหมดกี่บาท สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 13 บวก 5 เท่ากับสี่เหลี่ยม หาคำตอบในข้อนี้นะคะ 13 บวก 5 เท่ากับ 18 จากนั้นนะคะให้นักเรียนไปเขียนตอ บตอบ การตอบนะคะจะต้องทวนสิ่งที่โจทย์ถามอีกหนึ่งครั้ง สิ่งที่โจทย์ถามคือน้องมีเงินทั้งหมดกี่บาท นักเรียนก็จะต้องเอาประโยคนี้นะคะ มาเขียนที่บริเวณด้านล่างตรงตอบตอบนี้นะคะคำตอบในข้อนี้คือ 18 นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องตอบว่าน้องมีเงินทั้งหมด 18 บาทนั่นเองค่ะ เวลาเขียนตรงตอบตอบนะคะ ให้ใช้เลขไทยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ฉันมีของเล่น 11 ชิ้น แม่ซื้อให้เพิ่ม 6 ชิ้น ฉันมีของเล่นกี่ชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 11 บวก 6 เท่ากับสี่เหลี่ยม คำตอบของ 11 บวก 6 เท่ากับ 17 นั่นเองค่ะ ปอบตอบ ฉันมีของเล่น 17 ชิ้น ยังไงคะ พอจะเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมคะ ถ้ายังไปดูข้อต่อไปค่ะ หนูนามีขนม 5 ห่อ พี่ซื้อให้เพิ่มอีก 8 ห่อ หนูนาจะมีขนมกี่ห่อ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 5 บวก 8 เท่ากับสี่เหลี่ยม 5 บวก 8 เท่ากับ 13 ตอบ หนูนาจะมีขนม 13 ห่อ ข้อต่อไปนะคะ น้องปลูกมะนาว 8 ต้น ปลูกเพิ่มอีก 12 ต้น น้องปลูกมะนาวกี่ต้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 8 บวก 12 เท่ากับสี่เหลี่ยม 8 บวก 12 เท่ากับ 20 ดังนั้นตอบ น้องปลูกมะนาว 20 ต้นค่ะ ข้อต่อมานะคะ ป้ามีเก้าอี้สีแดง 13 ตัว มีเก้าอี้สีฟ้า 3 ตัว ป้ามีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 13 บวก 3 เท่ากับสี่เหลี่ยม 13 บวก 3 เท่ากับ 16 ปอบตอบ ป้ามีเก้าอี้ทั้งหมด 16 ตัวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บทเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาในการบวกวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำโจทย์ปัญหานั่นก็คือการอ่านนั่นเองค่ะ หากนักเรียนมีทักษะการอ่านที่ดีเยี่ยม อ่านได้ อ่านเป็น นักเรียนก็จะสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ดังนั้นในวันนี้นะคะ นอกจากบทเรียนเรื่องการบวกแล้ว คุณครูขอฝากการอ่านไว้ให้นักเรียนไปฝึกทบทวน และฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูมอบหมายให้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ